เอาละครับ สวัสดีชาว The iCon ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราปูพรมนะครับ ลงสื่อทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ด LED และที่เห็นอยู่นี่คือพารากอนนะครับ เต็มพารากอนไปหมดเลย คุณจะเห็นทั่วประเทศเลยครับ
นี่ฮะ อยู่ตึกอินเตอร์เชนก็มี The iCon Group ด้วยครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นครับที่อยากจะเชิญชวนทุกคน
มาร่วมทำคลิปครับ ถ่ายตัวเองกับป้ายโฆษณาของ The iCon Group อย่างไรให้โลกจำ ความยาวไม่เกิน 1 นาที ลงในโซเชียล 3 ช่องทาง ทั้ง Facebook Instagram และ TikTok ครับ
ถ้ายอดวิวถึง 1 ล้านวิวเมื่อไหร่ครับ รับไปเลย iPhone 13 Pro Max กติกาคือติด #TheIconGroup เอาไว้ในคลิปของคุณนะครับเราหวังว่าคุณจะได้ไป ยังไม่พอครับ ถ้ายอดวิวของใครมีมากที่สุดนะฮะ รับไปเลยอีก 100,000 บาทจาก The iCon Group ครับ ทั้งหมดนี่หมดเขตวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ขอให้คุณได้ไปนะเย้